สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 อันดับละครเรตติ้งสูงสุดประจำปี 2560 ของช่อง 3 HD ต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเฉพาะละครหลังข่าวเท่านั้นนะครับ จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย อันดับที่ 5 กามเทพซ้อนกล ละครที่จับเอาโตโน่ภาคินมาประกบคู่กันครั้งแรกกับนิชาณัฐนิชานะครับผม เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าจิ้นฟินนะครับผมจากคู่จิ้นในจอจนตอนนี้ก็ดูเหมือนจะกลายเป็นคู่จิ้นคู่จริงในปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับผม เรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ของคิวปิดรักอุตลุดนะครับผมที่สามารถทำเรตติ้งได้สูงที่สุดในซีรีส์ชุดนี้เลยนะครับ โดยสามารถทำเรตติ้งไปได้จนถึง 6.4 เลยทีเดียวนะครับผม และก็เข้ามาอยู่ใน top 5 ของเราเป็นอันดับที่ 5 เป็นเรื่องแรกเลยครับ อันดับที่ 4 บัลลังก์ดอกไม้ ละครสุดโรแมนติกนะครับผมที่นำเอาพระเอกอย่างมาริโอเมาเลอร์มาประกบคู่กันครั้งแรกกับเต้ยจรินพรนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เคมีของพระนางก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมเพราะว่าสามารถทำเรตติ้งไปได้ไปจนถึง 6.4 นะครับผมซึ่งก็เข้ามาอยู่ในอันดับที่ 4 ของเรา แล้วก็เฉือนจากอันดับที่ 5 ไปเพียงแค่ทศนิยมหลักที่ 2 เพียงเท่านั้นเองนะครับผม อันดับที่ 3 บ่วงหงส์ ละครรีเมคจากเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมจากเมื่อปี 2552 นะครับผมตอนนี้ก็กลับมาทำใหม่อีกครั้งนะครับผมโดยนำพระเอกหน้าหวานอย่างเจมส์จิรายุนะครับผมมาประกบคู่กันกับคิมเบอรี่นะครับผมเรื่องนี้แถมตัวแม่ mentor The Face อย่างบีน้ำทิพย์มาร่วมแจมอีกด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องมีความเข้มข้นไม่แพ้เวอร์ชันอื่นนะครับผมแล้วก็สามารถทำออกมาได้ในแบบฉบับของตัวเองนะครับผมจนสามารถทำเรตติ้งได้ไปจนถึง 6.7 เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เข้ามาอยู่ในอันดับที่ 3 ของเราประจำปีนี้เลยครับ อันดับที่ 2 คลื่นชีวิต ละครดราม่าสุดเข้มข้นสุดร้อนแรงนะครับผมที่นำเอาพระนางมาประกบคู่กันเยอะแยะไปหมดนะครับผมเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเชือดเฉือนสุดฤทธิ์นะครับผมเป็นการประชันบทบาทกันของพระเอกอย่างหมากปริญและก็ยาย่าอุรัสยานะครับผมที่บอกเลยว่าแซ่บมากๆ แล้วก็ทั้งคู่ได้โชว์ฝีมือการแสดงสุดๆเลยนะครับผมเรื่องนี้เปิดตัวแรงตั้งแต่ตอนแรกจนตอนสุดท้ายด้วยนะครับเพราะว่าสามารถทำเรตติ้งเฉลี่ยสูงที่สุดประจำปีนี้เลยนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งตอนที่สูงที่สุดไปได้ไปจนถึง 7.8 นะครับผมแล้วก็ครองแชมป์อันดับหนึ่งประจำปีนั้นมาได้ตั้งหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับผมก่อนที่จะโดนอันดับหนึ่งของเราโค่นแชมป์ไปนะครับผม เรื่องนี้สามารถบอกเลยว่าปังมากๆเลยครับ อันดับที่ 1 เพลิงบุญจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นะครับผมนอกจากเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่ากระแสร้อนแรงมากๆนะครับผมติดอันดับหนึ่งของการค้นหานะครับผมใน Google นะครับผมประจำปีนี้เลยนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้ได้พระเอกอย่าง ป้องณวัฒน์นะครับผมที่โดดต่างค่ายมาร่วมงานกันครั้งแรกนะครับผมแล้วก็นำนางเอก2คนนะครับผมที่เป็นแถวหน้าของช่องอย่างเบลล่ารานีกับเจนี่เทียนโพสุวรรณนั้นมาประกบคู่กันนะครับผมเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนครับผมเพราะว่า ด้วยใจเริงนะครับผมสามารถไปอยู่ในใจแฟนๆได้ทั้งเกลียดก็เกลียดทั้งสงสารก็สงสารในตอนท้ายนะครับผมสามารถทำให้เรื่องนี้เรตติ้งพุ่งกระฉูดขึ้นมาจนถึง 8.9 นะครับผมแล้วก็โค่นแชมป์นะครับผมขึ้นชีวิตจนขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 ของปีนี้ไปได้อย่างง่ายดายเลยครับ ผมและนี่ก็เป็น 5 อันดับละครหลังข่าวที่มีเรตติ้งสูงที่สุดประจำปี 2560 ของช่อง 3 HD นะครับผม ต้องบอกเลยว่าผมชอบเรื่องคลื่นชีวิตแล้วก็ ซ่อนรักกามเทพของพ่อหมีแม่หมีมากๆเลยนะครับผมในปีนี้นะครับผมแล้วคุณล่ะมีเรื่องไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้างครับผมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม และก่อนจากกันวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ